สวัสดีครับ วันนี้กับผม Plern Zone ครับ อยู่กันในเกม Ragnarok M Classic นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกคนครับ มาอัพ skill นะครับ ในส่วนของน้องแมวกันนะฮะว่าอัพยังไงครับทำไมจะต้องอัพ แล้วอัพแล้วได้อะไรครับ ก็อย่ามาติดตามได้คลิปนี้ครับ ก่อนจะเล่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน แน่นอนนะครับ ทุกคนน่าจะรู้สรรพคุณน้องแมวกันเนาะ ก็น้องแมวเนี่ยเป็นสิ่งเดียวเลยที่ ช่วยเราเรื่อง การฟาร์ม การลงดัน การตีบอส ได้ค่อนข้างดีนะครับ Dungeon Rift เนี่ยถือว่าค่อนข้างสำคัญนะฮะสำหรับน้องแมวทั้ง สี่ ตัว ซึ่ง น้องแมวเนี่ยนะครับเขามี skill นะครับพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเขามี skill อย่างเช่นเนี่ยเขามี skill ของเขาอยู่นะครับ คราวนี้เนี่ยก่อนหน้านี้นะครับมันก็ skill ของน้องเนี่ยจะติดล็อกกุญแจไว้นะครับ ซึ่ง skill ที่ติดล็อกกุญแจเนี่ยเป็น skill ที่ค่อนข้างแบบสำคัญมากๆ เหมือนเป็น skill buff sup พิเศษอะไรเงี้ย ซึ่งมันมีผลต่ออการเล่นแบบโซโล่นะครับ ในตัวละครที่ไม่ได้มีตี้นะครับ แบบไปบู๊คนเดียวไปโซโล่เดี่ยวเนี่ยเอาน้องแมวสี่ตัวเนี่ยไปลุยได้นะครับ ซึ่งโอเค เราจะต้องปลดล็อกนะครับในส่วนของ skill ออกมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะ สร้าง Impact นะครับให้กับตัวน้องแมวของเราให้มันเก่งนะครับ แล้วก็โหดมากๆ ซึ่งแมวแต่ละตัวเนี่ยเขามีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับ ผมจะพูดคร่าวๆกันเพราะว่าผมเคยทำคลิปแนะนำน้องแมวไปแล้ว อย่างน้องโกโร่เนี่ยเขาจะมี น้องโกโร่เป็นสาย sup เนาะ skill หลักๆที่น่าสนใจเลยก็คือ skill ชุบชีวิตนะฮะเนี่ย skill ชุบชีวิตตรงนี้นะครับ เราก็ต้องทำการปลดล็อกไปก่อน โดยเริ่มแรกเนี่ยจะมีแค่ skill เท้าแมวแค่นี้เองนะครับ แล้วก็มีน้องโพนะ น้องโพก็จะเป็นสาย damage pure ๆเลยนะครับ ถ้าอยากจะให้น้องโพทำให้ทีมเราแข็งแกร่งตีลงตีแรงนะครับ ก็ต้องปลด skill สอง สาม สี่ ตามลำดับ รวมไปถึงนะครับน้องวาซาบินะครับ อันนี้จะเป็นน้องแมวสายแท้งนะครับ ถ้าอยากจะให้ถึกจริงๆนะครับ ก็ต้องอัพ skill สอง skill สาม มันจะมีเรื่องการเพิ่มความถึก มีการเด้งเลือด เด้งเลือดสองเท่าด้วยนะครับ แต่ว่า skill สุดท้ายเราไม่ต้องปลดก็ได้ เพราะว่ามันเป็น skill เปลี่ยนเป็นธาตุไฟเฉยๆนะครับ แล้วก็ น้องเมซ่าตัวนี้นะครับ ก็เป็นน้องแมวสายเวทนะครับ ถ้าอยากจะให้นะครับน้องแมวสายเวทเนี่ย damage แรงขึ้น หรือมี skill พิเศษเพิ่มขึ้นเนี่ย ก็ทำการปลดล็อกซะจะช่วยคุณได้อย่างเยอะ เหมือนคุณมีตี้ไปเลยอะเหมือนคุณมีอาโค เหมือนคุณมีนักเวทนะครับ เหมือนคุณมี Crusader ไปอะไรอย่างเงี้ย คือคุณเหมือนคุณมีทุกอาชีพที่จะช่วยเหลือคุณได้นั่นเองนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการปลดล็อก skill กันนิดนึงแล้วกัน ก็ปลดง่ายๆครับ ทำ quest เดิน quest นิดๆหน่อยซื้อของมาใส่นิดๆหน่อยก็สามารถที่จะทำให้ตัวละครนะครับเก่งขึ้นมากเลยนะครับ น้องแมวแต่ละตัวนะเอาไปดูกันเลยครับ นี่ครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยนะครับ skill มันก็จะมีแค่ skill แรกเนาะ skill สอง สาม สี่เนี่ยมันจะล็อกอยู่เห็นไหมครับ ก็จะมีวาซาบิที่ผมปลดไปแล้วรอบนึง ตอนที่ทำคลิปคลิปแรกเนาะ แต่ว่าผมจะมาปลดให้หมดเลย ผมจะเริ่มต้นจากวาซาบิก่อนนะครับ เป็นตัวแทงชั้นดีเลยนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการปลดล็อก skill กันนะครับ ก็จะมี skill ที่มันเป็นลูกกุญแจเนาะ ก็เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับ ทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นจุดที่เราเคยทำ quest จ้างทหารแมวเนาะ ด้านขวามือจะมีน้องแมวอยู่พอดีนะครับ เดี๋ยวเรามาทำภารกิจกันนะครับ ก็โดยเบื้องต้นเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการให้เราใช้เหรียญโพลิงนะครับ หรือ Eden Coin นะครับ ซื้อปลดล็อก item นะครับ ซึ่งผมเคยทำให้ดูคลิปนึงแล้วนะ แต่วันนี้เราจะมารีวิวปลดให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ปลดล็อกน้องแมวเนี่ยนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าเอาพกไปสี่ตัวก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากครับ มันไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ อ่ะโอเค ก็เริ่มต้นที่ทหารแมวรับจ้างตรงนี้ครับ อ่าสังเกตชื่อนะครับ ชื่อ item เนี่ยจะมีชื่อน้องแมวอยู่ข้างหลังนะครับ ก็ผมจะหาของวาซาบิอย่างเดียวนะครับ ผมก็จะซื้อไป ผมมีอยู่หมื่นนะ ประมาณหมื่น Eden Coin นะ จะซื้อของวาซาบินะครับ อ่ะ วาซาบู อ่ะซื้อไป เนี่ยซื้อไปให้หมดเลยนะครับ ถ้าซื้อหน้ากากมันก็จะปลดล็อก วิธีใช้งานเนี่ยก็จะต้องทำการกดใช้นะครับในกระเป๋าก่อนนะครับ มันก็จะเด้งเข้าไปในน้องแมวนะครับเราก็ไปดูนะ มันปลดล็อกแล้ว นี่ผมซื้อดูตัวอย่างในอันก่อนนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับ skill ปลดล็อกแล้ว เห็นไหมเนี่ยอยู่ดีก็โผล่ขึ้นมาเนาะ แต่ว่าจะเป็น skill level หนึ่ง ถ้าอยากจะให้เป็น skill level สองเลเวลสามก็ต้องปลดกระดูก แล้วก็หน้ากากครอบปากนะฮะ มันก็จะกลายเป็นเลเวลสาม คือถ้าเกิดเราแค่ปลดล็อกหนึ่งชิ้นอ่ะ มันจะแค่ปลดออกมาเป็นเลเวลหนึ่งเฉยๆ skill สูงสุดก็คือเลเวลสาม เราต้องปลดทั้งหมดสามชิ้น ตามรูปภาพเลยครับ ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะฮะ อ่า โอเคไหม แต่ว่าถ้าเป็นเลเวลสามของแต่ละ skill อะครับ มันจะต้องใช้เหรียญแมวในการปลดเห็นไหมครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นเลเวลสามนะ ซึ่งนะครับ อ่า เหรียญแมวเจ้า Kitty Cat Coin เนี่ยนะครับ ก็ต้องทำ quest กับน้องแมวนะครับ อ่า ผมจะกดไปก่อน นี่ครับ ก็ปลดล็อกเรียบร้อยมาเป็นเลเวลสองเห็นไหมครับ มันขาดเลเวลสามเนาะ เลเวลสามก็คือชิ้นสุดท้ายนะครับ ที่ผมบอกคือต้องใช้ Kitty Cat แรกนะฮะ ซึ่งเราต้องทำ quest ก่อนนะครับ มันจะเป็น quest ลำเลียงนะครับ ด้านบนสุด อ่ะ เราก็ทำ quest ลำเลียงไป ก็แค่เดินส่งของธรรมดา ไม่มีอะไรมากครับ เราก็กดเดินไป quest มันจะมีเป็น quest สีเขียวอยู่ข้างล่างนะครับ มันจะเป็น quest สีเขียว ให้เราเข้าไปทำให้เราเดินส่งของเฉยๆอ่ะ ไม่มีอะไรเลย ง่ายสุดนี่ครับ เราก็กดไปเลย อ่าเรียบร้อยครับก็มาคุยครับ นี่ครับก็ได้เหรียญ Kitty Cat มาสี่อัน ก็เอาเหรียญตัวนี้สี่อันไปแลกด้วยอุปกรณ์หนึ่งชิ้นนะครับหนึ่งวันก็จะทำได้แค่ภารกิจเดียว ก็แลกได้แค่สี่ชิ้น อ่าสี่ชิ้นแลกได้หนึ่งอย่างเท่านั้นนะครับ ผมก็จะแลกหน้ากากของวาซาบิก่อน เพราะว่ามันจะปลด skill สามได้ ปลด skill level สามนะ ไม่ใช่ skill สาม เห็นปะก็จะกลายเป็นเลเวลสามเห็นไหมฮะ ง่ายๆเลยหนึ่ง skill คือต้องปลดอุปกรณ์สามชิ้นแหละ ชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองจะใช้เหรียญ Eden Coin ชิ้นที่สามจะใช้เป็นเหรียญ Kitty Cat แค่นี้เองง่ายๆนะครับ เราก็ไล่ปลดไปของวาซาบิเนี่ยผมจะปลดแค่ อ่าสอง skill แรกครับ ก็ผมต้องไปซื้อหมวกทองอีกเนาะ แล้วก็เขี้ยวนะครับอีกอันนึง ก็เขี้ยวมีแล้วเนาะ ส่วนหมวกทองเนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปดูในร้านนะครับ ก็ใช้ Eden Coin แรกรู้สึกว่าจะประมาณแปดร้อยสี่สิบหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่นะครับ เนี่ยเราก็แลกเลยแปดร้อยสี่สิบ Eden Coin เหลือ เก้าพัน แลกไป เนี่ยแค่นี้เองก็ปลดล็อกเรียบร้อย แล้วก็ไปกดใช้ในกระเป๋านะฮะ เนี่ยเราจะซื้อก็ซื้อไปเลยได้นะครับตรงนี้ เนี่ย อันที่เป็นรูปสัญลักษณ์ซ้ายบนคือมันมีแล้วอ่าโอเค กดเรียบร้อย เราก็กลับไปที่น้องแมวครับ ตอนนี้น้องแมวก็คือจบเลเวลสามทั้งคู่เนาะ ผมจะปลดแค่นี้ครับ เพราะว่าเป็นทำเป็นธาตุไฟไม่ต้องก็ได้ เพราะผมมี skill ของผมอยู่แล้วนะฮะ เนี่ยเราก็ปลดล็อกแล้วก็ของตัวนี้นะครับ มันสามารถที่จะเอามาใส่เป็นเครื่องประดับให้กับน้องแมวได้ด้วยนะครับ ของสามชิ้นในแต่ละ skill นะครับ มันก็จะเลือกมาใส่ได้ เพราะว่าน้องแมวหนึ่งตัวเนี่ยสามารถใส่เครื่องประดับได้สามชิ้นนะฮะ โอเคไหมครับ แนะนำนะครับ ถ้าจะปลดก็คือต้องปลดเป็นเลเวลสามไปเลยนะครับ ก็คือต้องปลดอุปกรณ์สามชิ้นนะ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง ใช้ Eden Coin ชิ้นที่สามนะครับ จะใช้เป็นเหรียญนะครับ Kitty Cat โอเคไหม อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับ ก็ในหนึ่งในหนึ่งตัวน้องแมวเนี่ยจะมีอุปกรณ์ทั้งหมดเก้าชิ้น โอเคไหมครับสาม skill skill ละสามเวลสาม สาม เก้านะ โอเคนะ ประมาณนี้นะอ่ะแล้วก็ตกแต่งน้องแมวได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าการแนะนำในการอัปเกรดปลดล็อก skill น้องแมวนะครับ อันนี้คือต้องทำนะครับ อันนี้ต้องทำนะ ไม่ใช่แค่ว่าเช่าน้องแมวมาเอามาเดินตามไม่ได้นะ มัน skill เดียวมันช่วยเราได้แค่นิดเดียวนะครับ พอเราเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ เป็นคลาสสองเป็น high class เนี่ย เอาไม่อยู่นะ ถ้าไม่อัปเกรดนะครับ ก็ผลดีของมันเนี่ย เราไปลงดัน Rift ได้นะ อยู่นี้เขาลงโซโล่กับน้องแมวสบายเลยนะครับ อยู่เอาอยู่ง่ายๆนะครับ เก็บบอสได้ถึงบอสเลเวลเก้าสิบเลยอ่ะสำหรับน้องแมวตัวถัดไปครับ ผมก็จะซื้อมา ผมซื้อมาหมดเลยนะครับ แล้วผมก็กดรับกดใช้ ก็จะเป็น skill ของน้อง โกโร่นะครับเนี่ยปลดเรียบร้อยเป็นเลเวลสองเลเวลหนึ่งก็มีหน้าที่แค่ทำเป็นเลเวลสามก็แค่นั้นเองแต่ว่าของเลเวลสามเนี่ยของแต่ละตัวเนี่ยมันจะยังทำไม่ได้เนาะเพราะว่ากิจลำเลียงของน้องแมวอ่ะขนส่งน้องแมวคือมันหมดแล้วเดี๋ยววันอื่นเราค่อยมาทำต่อนะฮะวันนี้มันได้แค่ภารกิจเดียวซึ่งตัวละครที่เหลือนะครับน้องแมวอีกสามตัวเนี่ยผมก็จะอัพแค่เลเวลสองก่อนก็จะไล่ซื้อให้หมดเลยผมก็จะเอาเอเดนคอยของผมซื้อให้หมดทุกอย่างนะครับเนี่ยซื้อให้หมดเลยแค่ซื้อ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 แล้วก็ยัดให้มันแค่นี้เองเนี่ยเราก็ใช้ไปนะก็น่าจะเป็นเลเวลสองทั้งคู่แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวเข้าไปเช็คดูคิดว่าจะเป็นเลเวลสองหมดอ่ะเป็นเลเวลสองมาแล้วเห็นปะที่เหลือแล้วก็ปลดไล่ปลดต่อชิ้นที่สามก็อย่ารอพรุ่งนี้นะครับผมก็ประดับตกแต่งไอเทมไปได้ไม่มีอะไรตรงนี้อ่าใช่เหลือ skill สุดท้ายนี่ skill ชุบชีวิตเราต้องซื้อต่อนะเนี่ยเนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับน้องโกโร่อ่ะเนี่ยอ๋อเหลืออีกสองชิ้นไงนี่ไงซื้อไปเลยครับประมาณพันพันแปดสิบนะมันก็จะกดปลด skill ชุบชีวิตด้วยเนี่ยเราก็กดใช้ไปเห็นไหมเนี่ยเราปลดเลยวันนี้ผมเล่นให้ดูเลยเล่นแบบไม่ข้ามไม่ตัดด้วยครับอ่ะเป็นเลเวลสองทั้งหมดก่อนนะครับวันนี้หนึ่งตัวหลักๆเลยคือผมใช้วาซาบิเล่นอยู่แล้วนะครับน้องแมวแท้งสีดำนะฮะที่เหลือก็เป็นแค่ส่วนประกอบนะฮะแต่ว่าในอนาคตก็ต้องเลเวลสามทุกตัวอยู่แล้วอ่ะตัวถัดไปเราก็อัพต่อได้เลยนะครับน้องโพนะครับตัวต่อไปก็เป็นน้องโพเนาะน้องโพก็จัดไปเลยทุกชิ้นนะครับจัดไปเลยทุกชิ้นก่อนน้องโพก็จะได้ทั้งหมดหกชิ้นนะครับเพราะว่าอีกสามชิ้นมันอยู่ในเหรียญแมวเนาะใช้เดนคอยไปก่อนเราก็กดใช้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 ไปเลยหกชิ้นก็จะปลดสาม skill เป็นเลเวลสองไปก่อนนะฮะโอเคไหมพรุ่งนี้ก็จะเป็นเลเวลสามของตัวหนึ่งพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วค่อยๆทำไปนะครับสามารถเก่งได้ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับผมบอกเลยว่าวันแรกนี่คือคุณเดินแบบเท่เลยมีน้องแมวยืน back ให้สี่ตัวนะครับต้องอัพนะอันนี้พูดจริงๆต้องอัพนะถ้าไม่อัพไม่เก่งนะลงอะไรไม่ได้นะครับลงได้แค่ตีมอนทั่วๆไปนะครับฟาร์มของฟาร์มของปกตินะแต่ถ้าคุณอัพนะคุณลงดันคุณลงอะไรได้สบายเลยนะผมบอกกันเลยเพราะผมลองไปลงมาแล้วนะครับโหดจัดนะฮะอ่ะที่เหลือครับซื้อเลยน้องเมษาลงมาเลยครับเมษาเมษาแล้วจะอ่านนะอ่ะก็กดไปเหมือนกันนะแล้วก็วันถัดไปก็ค่อยมาทำ quest ลำเลียงขนส่งน้องแมวนะเพื่อที่จะปลดชิ้นที่สามที่เป็นเลเวลสามให้ได้นะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ครับก็ทำแบบนี้แหละนะฮะผมบอกเลยว่าโหดจัดนะครับน้องแมวคุณเก่งขึ้นผิดหูผิดตานะครับอ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ครับรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ